สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้วันละสามคู่หน้ากล้องเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องไซด์ก้อยด้วยครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับคลิปแรกสามคู่จากสองลีกไปเริ่มที่เวลาสามทุ่มพรีเมียร์ลีกอังกฤษแอสตันวิลล่าอันดับสี่จะเปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดอันดับสิบห้าวิลล่าห้าสิบเก้าแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้แมนซิตี้มาหนึ่งต่อสี่นะครับปัญหาคือออลลี่วัตกินส์กองหน้าตัวเก่งยังเจ็บนะครับตัวหลักก็ยูริติลิมันส์แนวลุกเลออนไบลี่มูซาดิยาบี้จอห์นดูรันนะครับน่าจะยืนกองหน้าครับเจอกับเบรนท์ฟอร์ดยี่สิบแปดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอไบรตันมาศูนย์ต่อศูนย์นะครับเบนมียังเจ็บเกมรับแต่ที่เหลือมาเทียสแยนเส้นแนวรุกจริงๆพร้อมทุกคนนะครับบิยองเอ็มบิวโมยูอันวิซ่าแล้วก็เอวานโทนี่ครับนัดแรกเจอกันวิลล่าบุกชนะ สองหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมแอสตันวิลล่าเป็นต่อนะครับเอาง่ายวิลล่ากลับมาเล่นในวิลล่าพาร์คนี่แข็งแกร่งแน่แต่ว่าแม่ปัญหาคือการไม่มีออลลี่วัตกินอย่างไรก็ตามครับในวิลล่าพาร์คอูไนเมรี่น่าจะจัดการเรื่องนี้ได้นะครับเบรนท์ฟอร์ดก็ฟอร์มค่อนข้างแย่ในช่วงนี้ด้วยครับวัดใจแอสตันวิลล่าจะเบียดชนะเก็บสามแต้มได้นะครับ คู่ต่อมาเวลาเดียวกันครับฟูลแลมอันดับสิบสามจะเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลอันดับแปดฟูลแลมสามสิบเก้าแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์มาหนึ่งต่อสามนะครับสภาพทีมสมบูรณ์เลยครับโจอาปานินยาอันเดสเปเรราอเล็กซ์อีโวบี้โรดิโกมูนิสครับในขณะที่นิวคาสเซิลสี่สิบสี่แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเอเวอร์ตันมา หนึ่งหนึ่ง นะครับตัวเจ็บเหมือนเดิมพวกสเวนบอตแมนโจลิงตันคัลลัมวิลสันข่าวดีแอนโทนีกอร์ดอนพ้นโทษแบนกลับมาเป็นตัวเลือกนะครับที่เหลือก็บูโน่กีมาไลฮาวิบานช่วงหลังเล่นดีครับกองหน้าเลสซานเดอร์อีซักเหมือนเดิมฤดูกาลที่เจอมาแล้วสองนัดในลีกนิวคาสเซิลเปิดบ้านถล่ม สามศูนย์ นะครับในฟุตบอล เอฟ เอ ครับนิวคาสเซิลก็บุกชนะ สองศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมเสมอไหนเสมอกันนะครับฟูลแลมเนี่ยจริงๆในบ้านเล่นดีนะครับ นัดที่แล้วเนี่ยไปพลาดแพ้ฟอเรสครับเกมนี้เล่นในบ้านแม้ว่านิวคาสเซิลจะได้กอร์ดอนกลับมาแต่ดูแล้วฟูลแลมในบ้านก็ยังดูน่ากลัวนะครับวัดใจฟูลแลมดีกว่าครับมองว่าปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็ชนะเลยนะครับปิดท้ายที่เวลาห้าทุ่มครึ่งเกมบิ๊กแมตช์ในบุนเดสลีกาครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อันดับสี่จะเปิดบ้านเจอกับสตุตการ์ดอันดับสามดอร์ทมุนด์ห้าสิบสามแต้มเกมล่าสุดบุกชนะบาเยิร์นมา สองศูนย์ นะครับสภาพทีมต้องเช็คมาเซลซาบิเซอร์กับดอนเยลมาเล่นแกนหลักก็เอมเรชานยูเรนบรันเจรันซันโชคาริมอเดเยมี่กองหน้านิคลาสฟลูคุกเจอกับสตุตการ์ดห้าสิบเจ็ดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอไฮเดนไฮม์มา สามสาม นะครับวาเดมาแอนทอนปากกันหลังตัวหลักติดโทษแบนครับแกนหลักก็เอนโซมิรอสคริสฟูลิกคู่หน้าก็เดนิสอูดาฟกับเชดูกูลาซี่นะครับ เจอกันมาแล้ว สอง นัดฤดูกาลนี้ในลีกสตุ๊ตการ์ดชนะ สองหนึ่ง ในบ้านเกมเดเบโพคาสตุ๊ตการ์ดก็เปิดบ้านชนะ สองศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมเขามองดอร์ทมุนด์เป็นต่อนะครับเป็นเกมแย่งพื้นที่แชมเปี้ยนลีกโดยตรงนะครับดอร์ทมุนด์เนี่ยชนะในลีกมา สี่ เกมติดนัดที่แล้วชนะบาเยิร์นด้วยครับไหนจะมีมาโก้รอยส์เป็นตัวเก๋ารอลงเล่นอีกดูแล้วเนี่ยแม้ว่าสตุ๊ตการ์ดจะดูฟอร์มดีครับแต่ยังน่าวัดใจดอร์ทมุนด์ในบ้านคึกคักจริงๆนะครับมีโอกาสสูงจะเบียดชนะสามแต้มไล่จี้สตุ๊ตการ์ดได้ครับสรุปสามคู่นะครับชอบเจ้าบ้านหมดเลยครับแอสตันวิลล่าฟูแล่มและโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซก้อยครับสวัสดีครับ